ครับ ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้ ผมจะมานำเสนอของเล่นใหม่ ก็คือ เอ่ออุปกรณ์วัดการทำงานต่างๆของรถยนต์นะครับอ่าเดี๋ยวผมขอเปิดสวิตช์ก่อน อ่าทีนี้ก็ มาดูกันครับ ตัวนี้นะครับเอ่อเป็นอุปกรณ์ที่ต่อผ่าน Bluetooth ครับ Bluetooth ของ เอ่ออุปกรณ์นี้นะฮะจะเชื่อมต่อ กับมือถือแล้วแสดง การทำงาน ต่างๆของรถยนต์นะครับผม อ่าตอนนี้ ผมยังไม่สตาร์ทรถนะครับ ก็จะเห็นค่าต่างๆ นี้อุณหภูมิ วัดโวลต์ อันนี้อุณหภูมิหม้อน้ำอันนี้เอ่อ intake air นะครับอ่าทีนี้ อันนี้สามารถแต่งได้นะครับ นี่ที่ผมตั้งไว้ก็คืออันนี้ เดี๋ยวหมุนโฟกัสชัดๆนิดนึง อ่าทีนี้ผมจะสตาร์ทรถแล้วนะครับ อ่านี่สตาร์ทรถแล้วปึ๊บ ก็ สามารถวัดความร้อนวัดโหลดของเครื่องยนต์วัด RPM ก็คือรอบของเครื่องยนต์นะครับวัด speed ได้ก็ พวกนี้ เกจต่างๆนี่สามารถแต่งได้ครับ add เพิ่มได้ add เพิ่มได้เซตจะขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูดีกว่าอ่าเดี๋ยวนี้ผม สามารถตั้งเตือนรอบได้ครับอันนี้ผมตั้งรอบไว้ที่ประมาณ สามพัน รอบนะครับ ตั้งเป็น shift light นะฮะ อ่านี่ สองพัน อยู่ อ่าผมตั้งไว้ประมาณ สามพันสองร้อย หรือ สามพันสามร้อย นี่แหละนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวจะเหยียบไปถึงนะครับพอพอเหยียบถึง สามพัน กว่าปุ๊บ ก็จะอ่ามีไฟเตือนให้เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ได้ครับผม อ่า โอเคครับเดี๋ยวจะยาวไป สนใจติดต่อมาได้ครับสวัสดีครับ